กองแลนก้า เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดที่ทรายเคยเดินมาเลยนะคะ เพราะว่า ยาวจริงอะ <laughs> แล้วก็วิวดีด้วยอะสวยงาม เขาน่าจะซ่อมอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าไม้ไผ่มันก็อยู่ได้ไม่ทนนะเนาะ เห็นรอยต่อของอันเก่ากับอันใหม่ไหมคะ Photo ไหมจ๊ะ สิบบาท ยี่สิบบาท photo ไหมจ๊ะ Don't make noise. The giant will wake up.
Yeah. Yeah, pipe it around. Okay, and just measure how long
The, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
ร้อน เหนื่อยด้วย ไม่ใช่เล่นๆ ไม่ใช่เล่นๆเฮ้โอ้วิวข้างหลังสวยงาม เห็นปายด้วย หนาวค่ะทุกคน อากาศนี่น่าจะประมาณ how many องศา temperature ไม่รู้นะ แต่มันคือแบบบนยอดเขาแล้วมันก็น่าจะหนาวตลอดทั้งวันเลยนะคะ อาจจะมีตอนกลางวันที่มันแดดแรงหน่อยแต่ว่า หนาวค่ะ แล้วเมื่อเช้าที่ห้องนะคะ ก็อากาศเย็นอยู่แล้วโอ้ยลม ใช่สิ เธอมัน cold country นี่ พี่ อันเนี้ย
ข้าวซอยไก่สับค่ะ
อ๋อ เหมือนบะหมี่เหลืองแห้ง Yellow noodle dry in the shop, normal shop, but they use ข้าวซอย noodle อร่อยนะ I like. ชาส้ม ชาส้มอร่อยจะเวีย try First time in my life อร่อยนะ โอ้ Picture <laughs> ได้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 
เต้นเต้นเต้น
อันนี้นะคะทรายเห็นที่ปายที่เดียวนะคะ ที่เอาอะโวคาโดมาตัดใส่ถ้วยนะคะ แล้วเขาก็ราดน้ำผึ้งให้ด้วยนะคะ อะโวคาโดน้ำผึ้ง มันก็คืออะโวคาโดนั่นแหละ แต่ทรายชอบใส่มะนาวด้วยมันจะอร่อยมากๆดี
อ๋อได้แล้วครับ
เขาให้เยอะมาก